สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับพอดีว่ามีคอมเมนต์เข้ามานะฮะบอกว่า คุณต้าครับขอดูเวฟ 110i ตัวรองท็อปหน่อยที่เป็นสีเทา จริงๆแล้วตัวท็อปที่เป็นสีเทาก็ไม่มีนะฮะ จะมีเฉพาะตัวรองท็อปนะครับแล้วก็ ตัวที่3ก็คือตัวสตาร์ทเท้านะฮะล้อซี่ลวด นะครับทีนี้ผมที่นำมาเนี่ยก็คือจะเป็นตัวรองท็อปฮะเป็นตัวล้อซี่ลวดสตาร์ทมือสตาร์ทเท้า นะครับ ก็วันนี้ผมอยู่ที่นัดพบบางใหญ่สาขาแยกบางพูเช่นเคยนะฮะอยู่ใกล้ระหว่างบางบัวทองบางใหญ่นะฮะใกล้กับวัดสวนแก้วอยู่ตรงสี่แยกบางพูเลยนะถ้ามองไปด้านนู้นเป็นสี่แยกเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับจะเห็นว่าสีเทานะฮะ สองคันนี้นะฮะมีข้อแตกต่างอยู่อย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของไมล์ดิจิตอลและก็ไมล์อนาล็อกพอดีว่าผมมีอยู่คันหนึ่งที่ยังหลงเหลืออยู่นะฮะในส่วนของไมล์ดิจิตอลนะครับ นี่เลย นะครับยังมีอยู่นะฮะใครที่สนใจมองหานะฮะหากันอยู่นะครับมารับที่ผมได้เลยนะฮะสาขาบางพูครับ ยังมีอยู่นะฮะ ตัวไมล์ดิจิตอลนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของตัวไมล์อนาล็อกกันบ้างนะฮะที่จะผลิต ออกมาเยอะๆหน่อยก็คือตัวนี้นะฮะเป็นตัวปี 2022 นะครับ ระหว่าง 2022 กับ 23 แล้วกันนะถือว่าเป็นตัวล่าสุดนะฮะในส่วนของไมล์อนาล็อกที่เปลี่ยนจากดิจิตอลเป็นอนาล็อกหลายท่านก็มองว่าโอ้โหเขาพัฒนาไปไกลแล้วทำไมยังใช้อนาล็อกอยู่นะครับ คือถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามผมมานะฮะโดยตลอดเนี่ยผมก็แจ้งข่าวสารว่าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดจากอะไหล่ตัวหนึ่งก็คือชิปนั่นแหละที่ใช้ในการผลิตของไมค์ส่วนดิจิตอลนะครับตัวนี้นะฮะ ก็คือไมค์ดิจิตอลตัวนู้นนะครับคือมัน นำเข้ามาไม่ได้นะฮะเพราะว่า1มันอยู่ที่ จีน2อยู่ที่ยูเครนด้วยนะครับมันก็เลยนำเข้ามาไม่ได้จีนติดอะไรฮะติดโควิดนะฮะ โรงงานปิดนะครับผลิตไม่ได้ยูเครนติดตอนนี้กำลัง ทะเลาะกับรัสเซียอยู่นะฮะก็นำเข้าไม่ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า Honda ก็เลยแก้ปัญหาโดยการเปลี่ยนเป็นไมล์อนาล็อกแทนเรามาว่ากันในเรื่องของ สีรถกันดีกว่านะฮะตอนนั้นก็เกิดว่าใครที่สงสัยก็เข้าไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับว่ามันเกิดจากอะไรเนาะ โอเค สีเนี่ยถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยจะไม่มีสีเทานะฮะสีเทาก็จะเป็นตัวรองท็อปนะครับแล้วก็ตัวที่3ก็คือตัวสตาร์ทเท้าอย่างเดียวนะฮะสีเป็นสีเทาด้านหน้าสีเทาล้วนเลยนะครับแต่จดทะเบียนจะเป็นสีเทาดำนะครับ ถ้าเป็นตัวด้านหลังเนี่ยจะเป็นชุดสีสีดำเลยแต่จะเป็นสติกเกอร์ที่เป็นสีเทาคาดสีฟ้ามาแบบนี้ นะครับ อันนี้ถ้าสังเกตดีๆรถคันนี้ ที่เป็นไมล์ดิจิตอลเนี่ยผมยังเหลืออยู่คันหนึ่งนะฮะสังเกตตรงล้อนะเห็นไหมตัวนู้นจะเป็น ไมล์อนาล็อกที่เป็นไมล์สายส่วนนี้ตรงกระปุกไมล์ด้านหน้าจะไม่มีเห็นไหมตัวนู้นจะมี นะฮะผมมีหลงเหลืออยู่คันหนึ่งนะฮะอย่างที่แจ้งว่าใครสนใจก็เข้ามารับได้เลยนะครับ โอเคนี่ความแตกต่างเนี่ย คือทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดเลยแต่จะต่างกันในเรื่องของระบบไมล์แค่นั้นเองนะ โอเค หลายท่านเคยสงสัยว่า ยางที่ Honda ให้มาเนี่ยนะครับ มันเป็นยางยี่ห้ออะไรเป็น V-Rubber หรือเปล่าหรือว่าเป็นยาง IRC นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับจริงๆแล้วยางเนี่ยนะครับมันจะเป็นยางของ V-Rubber ครับ นะ ให้ดู ให้ชัดๆเลย ทีนี้ในส่วนของ ยาง V-Rubber เนี่ยนะฮะ โดยสมัยก่อนเนี่ยนะครับ โหจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะแต่ปัจจุบันนี้นะฮะทางยาง V-Rubber เนี่ยเขาได้แก้ไขไปแล้วนะปัญหาที่เกิดจากอะไร สมัยก่อนเนี่ย1ยางมีรอยแตกลายงา2ยางแข็งกระด้างเกินไปนะครับไม่เกาะถนนแต่ปัจจุบันเนี่ยได้นะครับพัฒนามาแล้วแก้ไขมาเรียบร้อยนะฮะคุณภาพดีขึ้นถือว่าดีเลยนะฮะอันนี้พูดถึงเมื่อสมัย 5-6 ปีก่อนนะครับว่าเจอกันบ่อยนะฮะแต่ปัจจุบันนี้ได้แก้ไขมาเรียบร้อยนะฮะขนาดยางเรามาดูขนาดยางกันบ้างนะครับ 80/90 ขอบ 17 นะฮะเห็นไหมอันนี้คือขนาดของยางนะครับ ทีนี้ในส่วนของ ล้อหน้ากันบ้างนะครับ คือโดยหลักแล้วปกติแล้วเนี่ยก็คือยางหลังเนี่ยมันจะต้องใหญ่กว่ายางหน้าอยู่แล้วนะฮะทีนี้เรามาดูในส่วนของยางกันบ้าง ของล้อหน้าก็คือ 70/90 17 นะฮะก็คือแก้มมันก็จะเตี้ยลงนิดนึงนะฮะ หน้ายางก็จะกว้างหน่อย นะฮะอันนี้ในส่วนของยางแต่เชื่อไหมฮะถ้าเกิดว่ามาบางรุ่นเนี่ยก็จะมาแบบ IRC เลยก็มีนะครับแต่เราก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้นะเพราะว่ารถมาแต่ละล็อตเนี่ยก็จะมีความต่างอยู่ว่าชุดนี้มาในส่วนของยาง V-Rubber นะอีกชุดหนึ่งก็จะเป็น IRC นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้แล้วกันแต่ ไม่ต้องกังวลไปครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยถือว่าในส่วนของคุณภาพยางเนี่ยเราแจ้งในเรื่องของข่าวสารอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปเยอะจนเขาได้ปรับเปลี่ยนแล้วก็ปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็พูดกันตรงๆว่าโอ้โห ถือว่าใช้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าใช้ไปยางแตกลายงาก่อนกำหนดนะครับหมายถึงว่าใช้ยังไม่กี่พันโลเลยอะไรเงี้ยครับ คุณภาพยางถือว่า ใช้ไม่ค่อยได้แต่ปัจจุบันนี้ถือว่าดีนะฮะดีเลยนะ อันนี้คือสีเทา นะครับสวยงาม นะในส่วนของราคานะฮะอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับนี่เลยนะราคาสตาร์ทมือนะครับรองท็อป 49,000 บาทนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีดาวน์นะฮะ แล้วก็ดอกเบี้ย 1.39% ผ่อน 2,251 บาทนะครับราคานี้จะรวมจดทะเบียนพรบให้เรียบร้อย 49,000 นะครับรวมจดทะเบียนพรบให้เสร็จสรรพนะครับออกรถได้เลย นะฮะ อันนี้คือกรณีเงินสดนะถ้าเงินผ่อนคือไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับจะถามว่าเอาแล้วประกันรถหายล่ะแล้วจดทะเบียนพรบล่ะต้องเสียเพิ่มไหมไม่ต้องเสียครับจริงๆแล้วมันรวมอยู่ในยอดกู้เรียบร้อยไม่มีฟรีหรอกฮะ ท่านใดที่ไปเจอร้านเอ้ยฟรีประกันรถหายฟรีจดทะเบียนพรบจริงๆไม่ได้ฟรีฮะแฝงครับมันจะอยู่ในยอดกู้เรียบร้อย ผมไม่หมกเม็ดฮะผมขายแบบคือผมมีช่องผมมีเพจอะไรเรียบร้อยนะฮะ นะครับเราขายแบบชัวร์ๆฮะแฟร์ๆฮะ โอเคขายทั้งสดทั้งผ่อนนะครับใครที่สนใจก็โทรมาสอบถามได้เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะฮะ สีสวยมากจริงๆแล้วสีเทาเนี่ยถือว่าเป็นสีที่ขายดีเลยนะ สีที่ขายดีสีหนึ่งเลยนะครับอันนี้เพิ่งได้รถมาด้วยนะครับ ถ้าเป็นตัว ก่อนหน้านี้นะครับจะไม่มีในส่วนของสีเทาก็จะเป็นสีขาวซะส่วนใหญ่แต่นี่ทำสีเทามาก็ถือว่า ทำออกมาได้ดีแล้วก็สวยด้วยนะครับถือว่าเป็นการตอบโจทย์ที่ดีเพราะว่าสีเทานี่ขายดีเลยณปัจจุบันนะครับหรือว่าที่ไหนนะฮะจังหวัดไหนท่านอยู่โซนไหนนะฮะก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับว่า แถวที่ท่านอยู่เนี่ยสีไหนขายดีกว่ากันนะฮะถ้าเกิดว่าถามผมที่นี่นะฮะถือว่าสีเทาค่อนข้างที่ขายดีเหมือนกันนะถือว่าขายดี ใช้ได้เลยแต่ผมไม่รู้ว่าช่วงแรกๆหรือเปล่านะเพราะว่าถ้ามองว่าสีน้ำเงินสีแดงต่างๆเนี่ยถือว่ามันเป็นแม่สีอยู่แล้วนะครับมันขายดีอยู่แล้วแต่ถามว่า เท่าที่ผมขายเนี่ยสีเทาอ่ะ มันก็เป็นสีหายากเหมือนกันนะครับเพราะว่า Honda ไม่ค่อยส่งมาให้ พอได้มาปุ๊บรถก็ไปเลยนะครับ โอเคใครที่สนใจนะก็สามารถ โทรมาสอบถามได้นะผมทิ้งเบอร์ไว้ให้หรือว่าเข้าไป พิมพ์นะครับคอมเมนต์ได้เลยหรือว่าเข้าไปดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเป็นเพจของนัดพบบางใหญ่คลับนะครับก็ inbox เข้ามาสอบถามนะฮะบอกได้เลยว่ามาจากช่องต้าบากี้เดี๋ยวทางแอดมินเขาดูแลให้ นะฮะก็ ในส่วนของราคานะครับแล้วก็สเปครถก็จะมีประมาณนี้ฮะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับถือว่ามาอัปเดตในส่วนของราคากันนะครับในส่วนของเดือนกรกฎาคมนะฮะก็มีหลายท่านก็สงสัยว่า อยากสอบถามในเรื่องของยางอยากสอบถามในเรื่องของสีรถนะครับวันนี้ผมก็เลยนำมาถ่ายให้พอดีว่ามีทั้งไมค์อนาล็อกและดิจิตอลก็เลยถ่ายคู่กันไปเลยนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับสวัสดีครับ